และขออนุญาตขอฝากอีกหนึ่งข่าวประชาสัมพันธ์นะครับ เครดิตบูโรนะครับห่วงใยผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับตรวจเครดิตบูโรฟรีนะครับณศูนย์ตรวจเครดิตบูโรทุกแห่งนะครับตั้งแต่วันนี้ถึงเดือนตุลาคมนี้นะครับเมื่อวันที่หกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ผ่านมานะครับบริษัท ข้อมูลเครดิตแห่งชาติจำกัดนะครับหรือว่าเครดิตบูโรนะครับห่วงใยผู้ประสบภัยน้ำท่วมในหลายจังหวัดนะครับซึ่งส่งผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนในพื้นที่ทั่วประเทศนะครับจึงขอมอบสิทธิ์นะครับตรวจเครดิตบูโรฟรีนะครับณศูนย์ตรวจเครดิตบูโรแห่ง นะครับทุกแห่งนะครับเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนและเป็นข้อมูลประกอบในการยื่นขอสินเชื่อกับสถาบันการเงินตั้งแต่วันนี้ถึงสิ้นเดือนตุลาคมนี้นะครับคุณภูมิศักดิ์นะครับอรัญญาเกษมสุขนะครับถ้าเป็นรองปลัดกระทรวงการคลังนะครับในฐานะประธานคณะกรรมการบริษัทนะครับข้อมูลเครดิตแห่งชาติจำกัดนะครับหรือว่าเครดิตบูโรนะครับได้เปิดเผยว่าจากสถานการณ์ฝนตกนะครับอย่างต่อเนื่องในหลายสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นทำให้มีผู้ประสบ อุทกภัยน้ำท่วมในหลายจังหวัดนะครับตามภูมิภาคต่างๆเป็นจำนวนมากส่งผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่และได้สร้างความเสียหายต่อทรัพย์สินของประชาชนนะครับเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนและสอดรับกับมาตรการรองรับ รองรับช่วยเหลือผู้ประสบภัยแห่งแก่ลูกหนี้นะครับเพื่อเป็นข้อมูลประกอบในการยื่นขอสินเชื่อกับสถาบันการเงินนะครับเครดิตบูโรขอมอบสิทธิ สำหรับผู้ประสบอุทกภัยนะครับตรวจเครดิตบูโรฟรีนะศูนย์ตรวจเครดิตบูโรทุกแห่งนะครับเฉพาะรายงานข้อมูลเครดิตบุคคลธรรมดานะครับยื่นขอตรวจ ของตนเองนะฮะเท่านั้นนะครับไม่รับกรณีมอบอำนาจนะครับโดยใช้บัตรประจำตัวนะครับประชาชนของตนเองนะครับยื่นแก่เจ้าหน้าที่บริเวณเคาน์เตอร์ได้ที่ศูนย์ตรวจเครดิตบูโรทุกแห่งนะครับรอรับรายงานได้เลยนะครับตั้งแต่วันนี้ถึงตุลาคมนะครับเดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับมอบสิทธินะครับตรวจเครดิตบูโรฟรีตั้งแต่วันนี้ถึงสิ้นเดือนตุลานะครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้าได้ที่ศูนย์ตรวจเครดิตบูโรทุกแห่งนะครับอย่างเช่นหนึ่งนะครับศูนย์ตรวจเครดิตบูโรอาคารเดอะไนท์อ่าทาวเวอร์นะครับแกรนด์พระรามเก้าชั้นสองนะครับโซนพลาซ่านะครับอยู่ใกล้สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ เอ็ม อาร์ ที นะครับพระรามเก้านะครับและอยู่ด้านหลังห้างเซ็นทรัลพระรามเก้านะครับวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกจุดสามศูนย์ น.นะครับสองนะครับเครดิตบูโรคาเฟ่นะครับอาคารเพิร์ลนะครับแบงคอกนะครับชั้นสามนะครับโซนธนาคารนะครับ บี ที เอส สถานีอารีนะครับทางออกหนึ่งนะครับวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับเวลา เก้าโมงนะครับถึง หกโมงเย็นนะครับสามศูนย์ตรวจเครดิตบูโรสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส ศาลาแดงนะครับภายในสถานีนะครับวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา เก้าโมงนะครับถึง หกนาฬิกานะครับ หกโมงเย็นนะครับหรือว่าอ่าบูโรแลบนะครับ ท่าเรือวังหลังนะครับ บริเวณทางเข้าออกท่าเรือนะครับ และใกล้ประตูแปดของโรงพยาบาลศิริราชนะครับ วันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ เวลาก็ เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะครับ บูโรแลบนะครับ สถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส หมอชิดนะครับ ภายในสถานีนะครับ วันจันทร์ถึงอาทิตย์นะครับ เวลา เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะครับ หก นะครับ ศูนย์ตรวจเครดิตบูโรนะครับ ห้าง เจ เอ เวนิว นะครับ เจ เวนิว นะครับ นวนครนะครับ ชั้นสามนะครับ ติดประกันสังคมนะครับ วันจันทร์ถึงอาทิตย์นะครับ อันตรงนี้ เก้าโมงถึงบ่ายสามโมงเย็นนะครับ แล้วก็บูโรแลบนะครับ สถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส ชิดลมนะครับ ภายในสถานีนะครับ วันจันทร์ถึงอาทิตย์นะครับ เวลา เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะครับ ให้บริการถึง สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นวันสุดท้ายนะครับ น่าจะเป็นของทางเนี่ยนะครับ บูโรแลบเนี่ยนะครับ ที่ของทาง อ่า สถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส ชิดลมเนี่ยนะครับ นะครับ อ่า ลิงก์รวมศูนย์ตรวจเครดิตบูโรได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น ซี บี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะฮะ slash contact นะครับ โดยก่อนเดินทางไปตรวจเครดิตบูโรนะครับ กรุณาตรวจสอบเวลาให้บริการผ่าน Facebook และ ไลน์ Official นะครับ ที่ แอด นะครับ I love Bureau นะครับ สำหรับความสำคัญของการตรวจข้อมูลเครดิตนะครับ ของตนเองในสถานการณ์เช่นนี้คือการเตรียมความพร้อมก่อนขอสินเชื่อและขอ แล้วก็ ข้อมูลสินเชื่อของเราถูกต้องหรือไม่นะครับ ถ้าไม่ถูกต้องสามารถขอแก้ไขได้ทั้งนี้กรณีที่ท่านตรวจ อ่า ขอข้อมูลเครดิตบูโรตนเองผ่านศูนย์ตรวจเครดิตบูโรนั้นจะตรวจเครดิตบูโรกี่ครั้งก็ไม่มีผลต่อการพิจารณาขอสินเชื่อของธนาคารหรือสถาบันการเงินแต่อย่างใดนะครับ เนื่องจากเป็นสิทธิพื้นฐานนะครับในการเข้าถึงข้อมูลเครดิตของตนเองนะครับ สะดวกมากเลยนะครับ อย่างคุณออนนะครับ ท่านเป็นผู้บริหารของทางเครดิตบูโรนะครับ อย่างสมัยก่อนบางที อ่า ผมได้มีโอกาสกับคุณพ่อคุณแม่นะครับ มาร่วมงาน Thailand Smart Money ที่ลาดพร้าวนะครับ บางทีเจอคุณออนนะครับ ท่านเป็นผู้บริหารของทาง อ่า เครดิตบูโรนะครับ ท่านก็จะ อ่า บอกว่า เอ่อ มาตรวจไหมอะไรอย่างนี้นะฮะ คุณพ่อเคยให้คุณออนช่วยตรวจเครดิตบูโรให้ก็ใช้บัตรประชาชนนะครับ คุณออนก็ไปช่วยตรวจให้ แล้วก็มีบอกว่า เออ มี น่าจะเป็นเอกสารมาบอกนะฮะว่า เออ ไม่มีติดเครดิตไม่อะไรต่างๆ สะดวกมากเลยนะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับ นะครับ การตรวจเครดิตบูโรนะครับ ก็ เพื่อเราเตรียมความพร้อมเวลาเราจะไปขอกู้หรืออะไรต่างๆ ดูว่าเรามีติดเครดิตบูโรไหมหรือว่ายังไงต่างๆนะครับ เพื่อใช้ประกอบกัน อ่า ยื่นขอสินเชื่อขออะไรต่างๆนะครับ ก็สะดวกดีนะครับ นะครับ การตรวจเครดิตบูโรนะครับ